Update ผลการรักษาหลุมสิวด้วย Picosecond Laser และ Fractional Carbon Dioxide Laser อะไรดีกว่ากัน แตกต่างกันอย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับผมจากคลิปก่อนนะครับ หมอได้เปรียบเทียบผลการรักษาระหว่าง Picosecond Laser กับการใช้ Fractional Carbon Dioxide Laser นะครับผม โดยหมอข้างหน้าข้างหนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ โดยในจะมีในรูปอยู่นะครับว่าการใช้ Picosecond Laser กับ Fractional Carbon Dioxide Laser แตกต่างกันอย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ กลไกในการรักษาหลุมสิวเนี่ย Picosecond Laser with Microlens Array หรือ เอ็ม แอล เอ เนี่ยนะครับ จะทำให้เกิด Laser Induced Optical Breakdown มันจะไปทำให้เกิดเป็นช่องว่าง cavity ในชั้นผิว แล้วจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนออกมานะครับ จะเห็นว่าหลังทำเนี่ยจะเห็นเป็นจุดแดงๆ จะเป็น pinpoint bleeding ในชั้นผิวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ fractional carbon dioxide laser fractional carbon dioxide laser เนี่ยจะปล่อยพลังงานเลเซอร์นะครับ ลงไปในชั้นผิวทำให้เกิดความร้อนหรือว่า microthermal zone เอ็ม ที แซด จะเห็นเป็นจุดๆสีขาวๆช่วงแรกหลังจากนั้นก็ค่อยๆหลุดออก ดังนั้นเนี่ยทำให้เกิดความร้อน อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของอาการใช้กลุ่มของ Picosecond Laser นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นจุดเลือดออกในผิว แล้วจะเห็นเป็นซีรั่มนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันจะเป็นเขาเรียกว่า plasma effect นะครับ ปกติเลเซอร์อื่นจะออกมาเป็นเลือดนะครับ แต่เนี้ยจะออกมาเป็นซีรั่มเห็นไหมพอเช็ดออกแล้วจะเห็นเป็นจุดเลือดออกในผิวนะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ผลการรักษาเป็นอย่างไรบ้าง ผลการรักษานะครับ โดยหมอต้องเล่าก่อนว่าหมอใช้เทคนิค Picosecond Laser เนี่ยจะไม่ได้ใช้ Fractional Mode อย่างเดียว หมอจะใช้ Multi Mode Picosecond Laser นะครับจะใช้ Fractional เอ็ม แอล เอ ก่อน แล้วก็ Deep Focus Ultra Deep นะครับ หลายเทคนิคเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันในผลการรักษาของแต่ละคนนะครับ พบว่าผลการรักษานะครับที่ หนึ่ง เดือนหลังการรักษา หนึ่ง ครั้งเนี่ยพบว่าฝั่ง Picosecond Laser เนี่ยได้ผลการรักษาดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างชัดเจนในการหลุมสิวตื้นขึ้นนะครับ ดูในตัวอย่างรูปได้เลยนะครับ ส่วน Fractional Carbon Dioxide Laser เนี่ยก็ได้ผลนะครับ โดยจะมีการตื้นขึ้น แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย Picosecond Laser เนี่ยเห็นผลการรักษาชัดเจนมากกว่าส่วนเรื่อง downtime นะครับความเจ็บก่อน ความเจ็บใน Picosecond Laser เนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนตอนดีดพลังงานปล่อยลงไปนะครับ จะแป๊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 ะตรงนั้นจะเจ็บนิดนึงนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยจะเจ็บอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะมีการประคบเย็นต่างๆนะครับ ก็จะดีขึ้น ส่วน Fractional Carbon Dioxide Laser เนี่ยจะเป็นความรู้สึกร้อนนะครับ เพราะมันจะปล่อยพลังงานความร้อน พลังงานเลเซอร์ทำให้เกิดความร้อนนะครับ จะรู้สึกร้อนแสบๆมากกว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ downtime ที่ต้องพักใบหน้านะครับ พบว่า Picosecond Laser เนี่ยก็จะใช้ในการรักษาหลุมสิวจะใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน โดยจะเป็นลักษณะคือ pinpoint bleeding จะเป็นจุดแดงๆมากกว่านะครับ จะพื้นผิวเนี่ยจะค่อนข้างเรียบ แต่ส่วนของ fractional carbon dioxide laser เนี่ยจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับผมจะแล้วก็ช่วงแรกจะแดงก่อนแล้วสะเก็ดสะเก็ดจะเป็นสีขาวๆก่อนแล้วนั้นจะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่อยๆลอกหลุดออก ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงประมาณ เจ็ด วันเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับโดยสรุปก็คือหมอได้นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการรักษาหลุมสิวเปรียบเทียบกันระหว่าง Fractional Carbon Dioxide Laser ซึ่งมีการใช้มานานมากละเป็น สิบ กว่าปีแล้วนะครับ กับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดคือ Picosecond Laser Fractional เอ็ม แอล เอ นะครับ พบว่าผลการรักษาเนี่ยกลุ่มของ Picosecond Laser เนี่ยฝั่งที่รักษาด้วย Picosecond Laser เนี่ยนี่มีผลการรักษาที่ตอบสนองได้ชัดเจนกว่าการใช้ Fractional Carbon Dioxide Laser นะครับ น่าจะเป็นที่เทคโนโลยีของเขาคือพลังงานสูงกว่า แล้วจากการใช้ Microlens Array เนี่ยจะปล่อยพลังงานเป็นลักษณะ beam เล็กๆ ซึ่งพลังงานสูงกว่าปกติ ยี่สิบ เท่านะครับ ไปกระตุ้นการสร้างให้เกิดเนี่ยเป็น Plasma Induced Effect แอล ไอ โอ บี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากกว่านะครับ ส่วน Fractional Carbon Dioxide Laser เนี่ยจะมีข้อจำกัดตรงที่มันปล่อยพลังงานความร้อนลงไปเนี่ยนะครับ จะลงได้ไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วมีโอกาสเกิด heat ขึ้นมาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางการรักษานะครับผม ซึ่งที่สำคัญคือการเลือกเทคนิคการรักษาสำคัญมาก บางครั้งเนี่ยต่อให้เป็นหลุมสิวชนิด บางชนิดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราเลือกใช้ต่อให้ใช้ Picosecond Laser อย่างเดียวเนี่ย แต่คนคนหลุมสิวเนี่ยมีพังผืดหนักมากเลยนะครับ ก็อาจจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ถ้าได้รับการตัดพังผืด Cannula Subcision ร่วมด้วยเนี่ย ร่วมกับการทำ Picosecond Laser ก็จะได้ผลการรักษาที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยการตั้งพลังงานหรือว่าการเทคนิคเสริมต่างๆ ร่วมด้วยก็จะยิ่งได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสที่หมอนำมาแชร์กันนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจยังไงหมอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอนิดนึงนะครับ หรือใครอยากทราบปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวเทคนิคอะไรต่างๆยังไงคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวหมอมาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงมาแชร์กัน ขอบคุณมากเลยครับ